รครับผมลเข็มสลัดก,ก็มามาตังการขยมเข็มครับผม,น,ม,มนี่ก็มาขยมเข็มครับผมปุบนะเ้อมาครับมาขยมเข็มต้มกอกานออขยมซิมเสร็จแล้ว